วันนี้เรา ซ้อมปั่นไปเกาะแรดนะครับ ออกจากสุราษฎร์ธานี ตี 5:50 นาที 6:28 นาทีถึง กาญจนดิษฐ์ มุ่งต่อไปสู่ดอนสักเกาะแรด 6:50 ถึงวิทยาลัยกาญจนดิษฐ์ ตอนนี้เวลา 7:30 ปั่นถึง แยกบ้านใน มุ่งสู่วัดดอนสักเกาะแรด 8:20 ปั่นถึงวัดหลวงปู่ทวด วัดหลวงปู่ทวดวัดดอนสัก 8:25 นาทีปั่นถึงวัด ดอนสัก หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก 9:20 ปั่นถึง ดอนสักเรากำลังจะไปท่าเทียบเรือ 9:38 นาที ปั่นถึงทางเข้าเกาะแรด จังหวัดสุราษฎร์ธานี 9:45 ปั่นถึงเกาะแรด ดอนสัก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะแรด สถานที่ไฮไลท์ของสุราษฎร์ธานีคือเกาะแรด อากาศเย็นๆวิวสวยๆ ที่นี่เกาะแรด วันนี้ก็เป็นวันที่ซ้อมปั่น ประสบความสำเร็จปั่นถึงเกาะแรด ใช้เวลา 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในของเกาะแรด ชุมชนบ้านเกาะแรดยินดีต้อนรับสุราษฎร์ธานี